สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับกระทู้นี้นะ เรามาพูดคุยกันนิดนึงนะ สอบถามเพื่อนๆนะมีประสบการณ์เรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับในเรื่องที่ว่า ผมมีข้อสังเกตแล้วก็ผมเคยประสบเขาเรียกว่ามีประสบการณ์เหตุการณ์นี้ด้วยเนาะ ผมก็ได้ตั้งกระทู้นะครับเป็นกระทู้ปลายเปิดไว้นะ ว่า ทำไมนะครับบ้านเรานะพอร่วมหุ้น ทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย มักจะมีปัญหามักจะไปกันไม่รอดนะครับสุดท้ายก็จบกันด้วย การทะเลาะกันการแบ่งเค้กกันไม่ลงตัวอะไรเงี้ย จุดสังเกตนะครับหรือว่าจุดสังเกตเหตุเกิดที่สัญญาใจนั่นเองนะอันนี้ผมก็เคย ทำสัญญาใจอะไรเงี้ยทำธุรกิจร่วมกันเงี้ยสุดท้ายก็เหลวเป๋วนะฮะเพื่อนๆสังเกตไหมว่า ไม่ว่าจะดาราเองที่เราดูข่าวดาราร่วมหุ้นกันหรือว่าคนทั่วไปเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าญาติกันอะไรเงี้ย ก็และที่สำคัญนะครับที่ ผมเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะ คือ ผมสังเกตว่าสังคมบ้านเราเนี่ย ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องของการร่างสัญญาในการทำธุรกิจที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเงี้ยแบบชัดเจนอะไรเงี้ย กรณีที่ไม่ใช่แบบว่า เขาเรียกว่าธุรกิจ B2B หรือว่า Business to Business นะที่เขาจะทำสัญญาร่าง องค์กรใหญ่ๆพวกบริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาจะทำสัญญาร่างร่วมกันอะไรเงี้ยนะครับ หมายถึงว่าเพื่อนกันอันนี้รู้จักกันหรือว่าเป็นญาติ สนิทมิตรสหายอะไรเงี้ยรู้จักกันแล้วเฮ้ยอยากจะตกลงร่วมทำธุรกิจร่วมกันร่วมหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้า มีใครนะมาเสนอร่างสัญญาหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมองว่าเฮ้ย ไม่เชื่อใจกันเหรออะไรเงี้ยไม่ไว้ใจกันเหรออะไรเงี้ยเฮ้ยเราสนิทกันนะอะไรเงี้ยมันคุยกันได้นะอะไรเงี้ยบลาบลาอะไรก็ว่าไปนะ แต่ผมว่าเรื่องของการแบ่งเค้กหรือว่าผลประโยชน์หรือว่าธุรกิจที่ทำร่วมกันควรที่จะร่างเป็นสัญญาให้ชัดเจนไปเลยนะครับผมแบ่งเท่าไร70 30คุณทำเท่านี้คุณได้70นะคุณทำเท่านี้ได้30คุณทำเราทำช่วยๆกันเราได้50 50เนาะอะไรครึ่งๆอะไรก็ว่ากันไปนะ อย่างของฝรั่งอะนะของฝรั่งเนี่ยเขาชัดเจนนะเขาชัดเจนเลยทีเดียวนะว่าทำโปรเจกต์ร่วมกันที่มันเป็นที่จะเป็นโปรเจกต์ที่จะเป็นต้นแบบของธุรกิจของ business model ของแต่ละโปรเจกต์อะไรเงี้ยเขาก็จะต้องร่างสัญญาให้ชัดเจนตรงไปตรงมาก่อนว่านะครับเซ็นปุ๊บแก๊กเดียว อันนี้ฝรั่งเขามองว่า การทำสัญญาคือการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ในการทำธุรกิจร่วมกันนะถ้ามีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปว่าไปตามสัญญาเอาถ้ามีปัญหาทีหลังอะไรเงี้ย แต่บ้านเราก็มองว่าเฮ้ย ใครที่เรียกร้องสัญญาก็หาว่าเรื่องมากหรือว่าไม่ไว้ใจซะงั้นอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยเรื่องมากหรือเปล่าเฮ้ยไม่ไว้ใจกันเหรอเฮ้ยใจซื้อใจอะไรเงี้ยนะฮะสุดท้ายแล้วพอมีเรื่องกันอะไรเงี้ยตกลงกันไม่ได้เนี่ย สัญญาปากเปล่าเนาะ ต้องไว้แต่ตั้งแต่ตอนแรกอะไรเงี้ย พอ มันก็จะทำให้ยุ่งเหยิงในตอนหลังนั่นเองเนาะนั่นแหละก็เห็นหลายเคสนะเห็นหลายเคสเห็น ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีนะยังมีตกลงกันไม่ได้เรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีสัญญาคือเขาดูที่ลายลักษณ์อักษรนะที่ร่างสัญญาว่า เป็นข้อๆอะไรบ้าง1 2 3เนาะ4 5 6 7 8 9ก็ว่ากันไปนะ ดูตามสัญญาถ้ามีสัญญาร่างชัดเจนเซ็นแก๊กเดียวอะไรเงี้ยรับทราบร่วมกันอะไรเงี้ยคือมันชัดเจนไงแล้วมันจะตกลงกันตามสัญญานั้นเลยนะฮะมันชัดเจนสุดนะฮะ เพราะ ผมเคยโดนนะผมเคยโดนคือเล่าประสบการณ์ว่าผมเคย คุยกันเป็นดิบดีนะเฮ้ยเดี๋ยวน้องลงแรงนะเดี๋ยวพี่จะลงเงินให้นะน้องทำทุกอย่างเลยตึ๊ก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 นะตึ๊กตึ๊กตึ๊กพอ ทำให้เสร็จสรรพนะ พี่เขาจะลงเงินให้นะเดี๋ยวแบ่งรายได้ 20% จากยอดขายนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้ยอดขายมา 20% นะเดี๋ยวเราแบ่งเดี๋ยวพี่แบ่งให้อะไรเงี้ยพี่ ผมก็ทำให้ทุกอย่างนะวางเดินระบบนู่นนี่นั่นให้หมดเลยนะดูแลร้านให้อะไรสุดท้ายก็พลิกลิ้นนะเดี๋ยวเปลี่ยนเงื่อนไขไปไปมามาเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะ เอาจนงงสุดท้ายอย่างนั้นผมเลิกทำดีกว่างวดสุดท้าย ผมไม่เอาก็ได้ผมบอกงี้เลยนะว่าแต่ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับผมแล้วนะผมไม่เอาแล้วนะไปหาคนใหม่แทนนะครับอะไรเงี้ยไปหาคนใหม่แทนนะครับผมไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นผมก็เข็ดไปนะ ทำธุรกิจ ของตัวเองอ่ะผมว่าทำคนเดียวดีสุดนะครับทำด้วยตัวเองเงินทุนตัวเองสบายใจกว่านะครับผมไม่ต้องไปร่วมทุนกับใครนะครับยิ่งธุรกิจสมัยนี้นะพึ่งพาคนน้อยลงนะครับ มีตัวกลางนะครับหรือว่ามีตัวช่วยนะครับหรือเทคโนโลยีช่วยลดต้นทุนลดเวลาได้นะครับผม ก็บอกได้เลยว่าไอ้พวกสัญญาใจหรือว่าสัญญาปากเปล่าอะไรพวกเนี้ย มันเป็นมีแต่น้ำลายครับ <laughs> มีแต่น้ำลายจริงๆนะฮะใจคนมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะสัญญาร่างเป็นอักษรเนี่ยชัวร์สุดนะครับถ้าคิดนี่จะทำธุรกิจร่วมกันเนาะนั่นแหละฮะคือหัวใจหลักของปัญหาในเรื่องของธุรกิจส่วนใหญ่เลยนะผมว่าคือปัญหาที่คนนะคนนี่แหละคือตัวปัญหาเลย เพื่อนๆต้องเขาเรียกว่า จะต้องเอาระบบเข้าไปครอบพวกคนนะครอบคนนะครับอย่าให้คน คนใดคนหนึ่งผูกขาดด้วยคนอ่ะผูกขาดด้วยคนอ่ะต้องให้ระบบอ่ะควบคุมคนไม่งั้นพวกองค์กรใหญ่ๆเขาอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าเขาเอาระบบไปควบคุมไงควบคุมคนต่างๆอยู่ในระบบ system นะครับ1 2 3นะครับ ถ้าอยู่นอกระบบก็คุณก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับชัวร์สุดชัดเจน หน้าที่มีชัดเจนนะฮะนั่นแหละครับ ก็ต้องท่องไว้เลยนะว่าถ้ามีเงินหรือว่าผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องเนี่ยต้องร่างเป็นสัญญาเท่านั้นไม่ว่าจะญาติหรือว่าเพื่อนรักก็ตามนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเฮ้ยสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับท่านผู้ชมมาเพื่อนๆมาแชร์ได้นะว่ามีประสบการณ์อะไรบ้างเนาะแล้วก็มาคุยกันนะครับผม สวัสดีครับ